ผู้ใดสิเป็น
ข่อยสิเป็น
ข่อยก็สิเป็นคือกัน
พวกเจ้าสิเป็นหยัง
ประธานสภา
ประธานสภา
ประธานสภาเป็นได้ผู้เดียวเด้
เป็นได้ผู้เดียวเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
พวกเจ้าต้องได้รับการเสนอชื่อจากสมาชิก
ข่อยขอเสนอชื่อ
ข่อยก็ขอเสนอชื่อคือกัน
เจ้าเสนอชื่อผู้ใด
ข่อยขอเสนอชื่อเจ้าของ
ข่อยก็ขอเสนอชื่อเจ้าของคือกัน
เฮ้ยจะแม่นพากันอยากเป็น
เสนอชื่อแล้วเฮ็ดจั่งใด
ต้องมีสมาชิกรับรองบ่น้อยกว่า20คน
พวกเจ้าต้องรับรองข่อยเด้อ
ข่อยสิรับรองเจ้าเองสสม่วน
พวกเจ้าก็รับรองข่อยเด้อ
ข้อยก็สิรับรองเจ้าเองสสรวม
มีคนรับรองและเฮ็ดจั่งใด
ผู้ที่ถูกเสนอชื่อและมีผู้รับรองต้องแสดงวิสัยทัศน์และให้สมาชิกโหวตเป็นการลับ
สสแต๋วหมดเจ้าโหวตให้ข่อยเด้อ
โอเค
เฮาจะยอมแพ้เขาเด้อสสมี
โอเค
และผู้ที่ได้เป็นประธานสภาก็คือ
คือข่อย
กะคือ
คือข่อย
กะคือ
คือข่อย
คือข่อย
สสแตง
เฮ้เขาได้เป็นประธานสภาแล้ว
เป็นไปบ่ได้ เป็นไปบ่ได้ ผู้ใดโหวตให้เจ้า
แม่นคือมีแต่คนรับรองข่อยกับสสรวม
รับรองแต่บ่ได้โหวตให้
เจ้าหูจักบ่งูเห่าอ่ะ
ข่อยบ่ยอมข่อยขอประท้วงต้องได้เรียกใหม่
ข่อยกับประท้วงคือกันข่อยบ่ยอม
พวกเจ้าอย่าเพิ่งซีเรียสนี่เป็นเพียงการสาธิตเท่านั้นพ้อกันในวันที่4กรกฎาคมนี้ใครสิเป็นประธานสภาคนต่อไปคอยเบิ่ง